ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อทำการใช้งานนะครับสำหรับ Google Money นะทุกคนหรือ Google Wallet นะครับตัวนี้ก็เข้าไทยไปที่เรียบร้อยแล้วนะเผื่อใครที่สนใจที่จะทำการสมัครหรือทำการใช้งานนะครับสำหรับ Google Wallet นะครับก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆทำการเช็คก่อนนะครับมือถือเพื่อนๆนะครับเลื่อนขึ้นด้านบนนะครับหรือบาง รุ่นนะครับก็เลื่อนลงด้านล่างนะทุกคนตัวนี้ให้เพื่อนๆนะครับสังเกตนะครับบางรุ่นนะครับจะอยู่ในเมนูแท็บนะทุกคนที่อยู่ในหมวด เปิดเน็ตเปิดอินเทอร์เน็ตเปิด Wi-Fi นะครับ ลองเลื่อนดูนะครับจะมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลองดูนะจะอยู่ในตรงนี้นะครับนี่สังเกตนะครับจะมีคำว่า wallet อยู่นะครับบางคนนะครับก็จะขึ้นคำว่า wallet เฉยๆนะครับหรือบางคนจะมีคำว่า wallet เพิ่มบัตรนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับจะมีทุกรุ่นเลยแล้วก็จะมีทุกมือถือเลยนะตัวนี้นะครับเขาจะเขียนบอกว่าเข้าถึงข้อมูลสำคัญของคุณในชีวิตประจำวันอย่างรวดเร็วนะครับและปลอดภัยเพื่อนๆก็ทำการกดติดตั้ง Wallet นะครับก็จะเด้งเข้าสู่ Google Wallet แบบนี้นะทุกคนนี่ Google Wallet แบบนี้นะหรือถ้าใครนะครับกดไปใน Play Store ก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับสำหรับคำว่า Google Wallet ตามนี้นะครับหลังจากนั้นนะทุกคนก็ทำการกดติดตั้งเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันเผื่อใครที่ยังไม่เคยใช้งานนะทุกคนก็เน็ตผมก็ค่อนข้างที่จะเร็วอยู่นะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเรียบร้อยเราก็ทำการกดดำเนินการนะครับหรือทำการกดเปิดนั่นเองนะครับก็จะทำการกดเพิ่มลงใน Wallet นะครับกดคลิกตรงนี้นะครับเราสามารถทำการเพิ่มได้นะทุกคนนี่พวกนี้นะครับก็จะเป็น บัตรสำหรับชำระเงินนะครับบัตรโดยสารบัตรสะสมคะแนนบัตรของขวัญนะครับก็จะมีนะครับให้เพื่อนทำการเพิ่มเข้าไปสำหรับใครนะครับที่จะใช้จ่ายในทุกคน ของ Google Pay นะทุกคนก็สามารถใช้ได้ตรงนี้นะครับหรือจ่ายสินค้าก็สามารถทำได้เช่นกันก่อนที่เราจะไปดูแต่ละเมนูนะครับก่อนอื่นให้เพื่อนทำการกดคลิกกาออกกันก่อนนะครับจะเจอแบบนี้นะครับเราจะต้องทำการล็อกอินกับอีเมลของเรานะทุกคนของผมทำการล็อกอินเรียบร้อยตัวนี้นะครับจะทำการล็อกอินอัตโนมัติเชื่อมกับ Google Pay นะครับสำหรับใครนะครับที่ทำการใช้นะทุกคนบัตรเครดิตเชื่อมกับ Google Pay มาก่อนหน้านี้นะครับให้เพื่อนทำการกดเพิ่มบัตรตรงนี้นะทุกคนนี่กดเพิ่มบัตรตรงนี้จะเด้งขึ้นมานะครับเขาจะเขียนบอกว่าเพิ่มบัตรสำหรับการชำระเงินตรงนี้สำหรับใครที่เคยกรอกไปก่อนหน้านี้หรือมีแล้วนะทุกคนให้เพื่อนนะครับทำการกดเพิ่มได้เลยนะทุกคนกดติ๊กแล้วก็สามารถทำการกดคลิกเพิ่มได้เลยนะทุกคนเพื่อนๆก็ทำการกรอกวันเดือนปีแล้วก็ CVC นะทุกคนเป็นรหัสยืนยันเพื่อนๆก็สามารถทำการ ใช้งานได้แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูนะทุกคนสำหรับแต่ละเมนูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเพิ่มบัตรมาก่อนนะทุกคนหรือใช้บัตรเครดิตมาก่อนให้เพื่อนทำการกดที่ บัตรสำหรับชำระเงินนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนทำการเพิ่มได้เลยนะทุกคนนี่เพิ่มใหม่ตรงนี้นะให้เพื่อนทำการกรอกเบอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนอาจจะสงสัยนะครับทำไมเจอแต่หน้าจอดำๆนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเราไม่สามารถบันทึกหรือเผยแพร่ได้นั่นเอง แต่ละเมนูนะครับก็จะเพิ่มเป็นบัตรโดยสารนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันบัตรโดยสารเป็นอะไรนะทุกคนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานนะครับสำหรับการค้นหาเมืองหรือบริษัทขนส่งนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูได้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาสอนคร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวมาดูนะครับสำหรับบัตรสะสมคะแนนนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ Starbucks กันก่อนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสแกนหรือเปล่าทุกคนสแกนนะ เพื่อรับคะแนนไหมนะทุกคน ตัวนี้ก็ต้องรออีกทีนะทุกคนเพื่อนๆลองไปดูสำหรับการใช้งานนะ มาดูตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นบัตรของขวัญนะครับ บัตรของขวัญตัวนี้มีแค่ Starbucks ผมคิดว่าอนาคตอาจจะมีอัปเดตขึ้นเรื่อยๆเลยแหละเผื่อใครที่ใช้บัตรเครดิตอยู่นะครับของกรุงไทยพวกนี้นะครับกสิกรไทยหรือ Wallet ก็สามารถทำการสแกนเข้าใช้งานได้นะทุกคนโอเคเพื่อนๆก็ลองไปทำดูได้เพิ่มดูได้นะทุกคนไปลองใช้จ่ายดูนะทุกคนว่าจะเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่าลองใช้งานลองดูนะโอเคท่านเพื่อนชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ